ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยังผมมิสเตอร์ออยแล้วก็เกม Shadow Fight 2 the Space War กันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละวันนี้เราจะมาตะลุย Incubator Tournament กันนะครับผมถ้าใครอยาก แล้วก็ Let's go เย่ เอาละมาอยู่กับ Incubator Tournament กันแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นให้ครบทั้งหมด8ด่านเลยทีเดียวไปกันเลยเย่ ไปกันเลยไปดูกันว่าตอนนี้จะสู้กับใคร โทแปส มีหมัดเหล็กด้วย เอาละ ฟันขาด้วยดาบติดโซ่ของข้า นี่หนึ่งสองสาม และก็ชนะไปอย่าง perfect นะครับผมนี่ผมมีดาบติดโซ่ฟันได้ ในระยะไกลโอเคฟันเข้าไปหนึ่งสอง และสามวางระเบิด นี่เรียบร้อยนะครับผมในที่สุดก็ตายห่า ผมชนะไปอย่าง perfect เอาละมาตรงกระดานต่อไปทัวร์นาเมนต์ ที่4นะครับ รู้สึกว่าทัวร์นาเมนต์ในที่นี้มันคงง่าย เอาละ ไปกันได้ ขออภัยครับเมื่อกี้เกมหลุด เอาละตอนนี้จะสู้กับ เปอร์โย มันมีเล็บยังกับไอ้ฮาบี้เลย เอาละมันไม่ว่าอะไรเริ่มจากฟันขึ้นด้านอื่น หนึ่งสองนี่ ดาบแกต้องตายด้วยดาบติดโซ่ของชาติและก็ผ่านได้อย่างง่ายดายเย่ เอาละรอบสอง มา ฟันขึ้นด้านบน แล้วก็ในเอือโอ้โห เล็บสถิตไฟฟ้าโอ้โห ไม่ให้กูได้โจมตีเลยใช่ไหมเนี่ยฮะหนึ่งสองนี่แต่ก็ใช้พลังยาพิษสอง แล้วก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมดูตัวเราสีเท่มากขึ้นเลย นี่เอาละด่านต่อไป ทัวร์นาเมนต์ที่5นะอีก4ด่านเท่านั้นป้าไฟเลย มาดูกันว่าเราจะสู้กับ อีกการนิดอีกแล้วสงสัยทัวร์นาเมนต์ในที่นี้คู่ต่อสู้เป็นหุ่นยนต์หมดเลยเหรอ เอาละเพอร์เฟกต์กันเสียเวลาหนึ่งสองสามนี่ ฟันหนึ่งฟันสอง และก็ฟันสาม แล้วก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดาย นี่นะครับผมบอกแล้วว่าผมมันเท่ นี่เอาละฟัน หนึ่งสอง และสามผมวางระเบิด เฮ้ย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 โอ้โหนะใช่ไหมดูเราเปิดไปเต็มๆเลย เอาละ แล้วก็ผ่านมาได้อย่างสบายๆนี่มาต่อกระดานต่อไป ในทัวร์นาเมนต์ที่6 7และก็8แค่นี้ก็จบ โอ้เรามาต่อสู้กัน ไหนดูซิว่าจะสู้กับ ไอโทแพสอีกแล้วเอาละเราจะสู้กับไอคนหมัดเหล็กนี้เลย เอาไป กิน เอาไป กินเอาดาบเอาติดโซ่ของฉันไปกินนี่แล้วก็ผ่านมาได้อย่างสบายๆเริ่มจากฟันขึ้นด้านบน แล้วก็เอาไปกินสา มันไรเดอร์คิก นี่โถยนี่ไม่ให้กูได้ต่อย ไม่ใช่ไหมไม่ให้กูได้โจมตีเลยใช่ไหมโอ้โหมัน RKO เจอกับพลังเหม็นพิฆาตแล้วก็จะรับไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ผมเอาละไปดูกระดานต่อไป ไซเบอร์จัสติสชาบู เอาละเรามาสู้กับทัวร์นาเมนต์ที่7ดีกว่าอีกทัวร์นาเมนต์เดียวเราก็ชนะแล้วนะครับผม อันนี้จะสู้กับ ไอเอเมอรัลอีกแล้วไอดาบเลื่อยเฮ้ย มาดูกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า เริ่มจากฟัน1 2และ3ดาบเลื่อยเลื่อยเหรอมึงใช้เลื่อยเตะหน้าเต็มเต็ม ดาบเลื่อยมันช่างโหดจริงๆเอื้อมันปาอะไรรู้ว่าไม่รู้เอื้อ โดนฟัน โดนถีบเตะ เตะโอเคเอื้อ นี่ไม่ให้กูได้โจมตีเลยใช่ไหม แล้วก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ ผมเอาละอีดาบเลื่อย นี่เริ่มต้นในการวางระเบิด นี่มันโหดมากเลยใช่ไหมเนี่ย สองมันสอง ดาบเลื่อยเอ้ย สอง หนึ่ง สองฟันหลังโอ้ แม่งเอ้ย1 2 3แล้วก็ชนะไปอย่างง่ายดาย เอาละ ด่านต่อไป ตามต่อไปคือทัวร์นาเมนต์ที่8สุดท้ายโอเค ไปได้เวลาต่อสู้ นานี้จะสู้กับไอเวเยลเจ้าเล็บสายฟ้า เอาละได้เวลาแล้วเริ่มจากฟันขึ้นยังนี่1 2นี่โดนหลัง3เอ้ามันจับทุ่ม โดนเต็มเต็ม นี่เนี่ยฟันหลัง1 2แล้วก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับผม ดาบติดโซ่ช่างมีประโยชน์จริงๆเอาละ เอาละมาต่อ เอื้อมันสกัดขาผมเอื้อมัน ไม่จื้อโดนเต็มเต็ม หนึ่งสอง ดาบล่ามโซ่ช่างมีประโยชน์ดาบติดโซ่ช่างมีประโยชน์นี่สอง ฟัน โอ้ฟันหลังไม่ได้ค่ะ นี่โอ้โหมันใช้พลังเหม็นพิฆาตกับเรา เอื้อ อย่าโดนสายฟ้ามัน เอื้อกูโดนเต็มๆมันชนะไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ไม่เป็นไรมันยัง มีโอกาสแก้ตัวเอาละได้เวลา อุ้ยฟันขึ้นด้านบน เอื้อโดนเต็มๆมัน สกินหนึ่งสองและสาม เอื้อเอื้อ นี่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 และในที่สุดเราก็ชนะนะครับ แล้วผมอิสเตอร์ออยผู้ยิ่งใหญ่ แวร์สไปซี่แมนข้อความจาก YouTube โอเคคลิปใหม่ของผมอัพโหลดเสร็จแล้ว เอาละ ตาต่อไป มีอะไรมาท้าทายเราอีกไหม เนี่ยแล้วก็ผ่านไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชาลูตเอาล่ะเราจะต่อสู้กับไอชาลูตกันนะครับ แล้วผม มันท้าทายเราใน part นะครับผม มึงใส่กูแน่ไอชาลูต มึงต้องตายด้วยดาบติดโซ่ ก็จะ หนึ่งสองสาม นี่จับทุ่มถอยหลังศอก ฟัน จับทุ่มหลังนี่ ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับผม ไม่เหมือนกับอาร์เซนหรอกนะ เอาละ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองและสาม แล้วก็ชนะไปอย่าง perfect perfect นะครับผม ชาบูธเป็นการไป คอนเทนเคอร์เทียนฟอร์นี่ในที่สุดก็ชนะเลยนะครับผมไหนมีอะไรมาท้าทายเราอีกไหม Complete สักติด อะไร นี่ตอนที่3แล้ว เย้ มาดูกันว่าตอนนี้เราจะเจอตัวละครใหม่ไหม มีไม่เธอกลายเป็นอวตารไปแล้วเหรอเนี่ย เอาละ แค่นี้ โอเค มาดูกันว่าจะมีอะไรมาท้าทายไหมเฮ้ย challenge spaceship ใช่เหรอ ไหนดูไททัน Get ready meet it mighty Chrono Shadow World อ่ะ เอาละ ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรได้หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เนี่ย เตรียมตัวบุกกับ ราชาแห่ง The Space War ไททันนะครับ ผมยังไงวันนี้ก็ขอจบการ cast เกมแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้า Shadow Fight 2 The Space War จะมาจัดนะ กับตอนที่ 3 ของ Shadow Fight 2 The Space War เป็นซีซั่น3แล้วด้วยนะครับผมเตรียมตัวพบกับไททันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ